สวัสดีครับ ผมนอนเว็นการเกษตร วันนี้จะพามาตอนกิ่งลำไยครับ มาดูวิธีเลือกกิ่งลำไย การเลือกกิ่งลำไยก็เลือกกิ่งประมาณนี้นะครับ ไม่แก่ไม่อ่อน ให้เลือกกิ่งที่เอียงชันขึ้นประมาณ 20 องศาถึง 70 องศาครับ จากประสบการณ์ก็คือเราทดลองมาหมดแล้ว นี่ครับ กำลังพอดีเลย คันสิเฮ็ด นี่กิ่งนี่พอดีเลย นี่ครับ เอียงชันขึ้นประมาณนี้ เห็นไหมครับ ขึ้น เดี๋ยวเรามาดูวิธีตอนกันดีกว่าครับ นี่ตามันครับ ด้านใต้ให้กรีดบนตาด้วยครับ อย่ากรีดโดนตานะครับ อันนี้ด้านบน ให้กรีดใต้ตา กรีดรอบบนล่างแล้วก็แกะเปลือกออกนะครับ แต่อย่างนี้ก็ติดนะครับ ถ้ามันไม่โดนตามัน ขูดรอบๆ นี่จากประสบการณ์จริงนะครับ ขูดขึ้นลงขึ้นลงได้เลย ขูดเสร็จ นี่เอาเสือเช็ดแบบนี้เลย ถ้าเราไม่เช็ดออกมันจะสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาปิดแผลตัวของมันเอง นี่สิ่งที่เราเตรียม ปั๊บ กาบมะพร้าว อันนี้ไม่ได้แช่น้ำยา ไม่ได้แช่อะไรหรอกครับ แช่น้ำซื่อๆนี่นะครับ
อะไรนั่น อะไรนั่น
อะไร ก็ตอนกิ่ง
ไม่ อะไรมันคือน้ำหยด
ๆ ก็น้ำจากกากมะพร้าว
กากมะพร้าวลำไย ใช่ไหม
จ้ะ เป็นที่เรียบร้อย ก็หลังจากนี้ประมาณอีก 1 เดือนครึ่งก็มาดูได้เลยนะครับ แตกรากเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อต้นคลิปนะครับ